ใต้ผืนดินเมืองเชียงใหม่ มีนครหลับไหลที่เคยรุ่งเรืองยิ่งกว่าใครในล้านนา เมื่อ 40 ปีก่อน ท่ามกลางไร่สวนเงียบสงบในบ้านท่าวังตาลอำเภอสารภี ชายชื่อ คุณภราดร สะดุดตากับเจดีย์ร้างที่โผล่พ้นพุ่มไม้ใกล้บ้านของพ่อหลวงบุญธรรม เขาไม่ได้พบแค่เศษอิฐหรือกองดินธรรมดา แต่คือซากเมืองทั้งเมืองที่ซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดินเชียงใหม่ มาเกือบ 700 ปี เวียงกุมกามถูกสร้างขึ้นในราวปีศักราช 648 หรือพุทธศักราช 1829 ถึง 1837 จากนักวิชาการหลายท่าน โดยพญามังรายมหาราช หลังจากยึดนครหริภุญชัยได้ โดยไม่เสียเลือด พระองค์เลือกพื้นที่ริมแม่น้ำปิงแห่งนี้เพื่อสร้างเมืองหลวงของราชวงศ์ใหม่ ด้วยคูเมืองรอบด้าน ตลาดใหญ่ และสะพานข้ามแม่น้ำ เวียงกุมกามกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจและศาสนา มีวัดกว่า 30 แห่ง ตลาดกุมารที่คึกคัก และสถาปัตยกรรมแบบหริภุญชัยที่งดงาม พญามังรายทรงปลอมองค์ออกตรวจทุกสุขช่วยเหลือราษฎรอย่างใกล้ชิด แต่แล้วน้ำก็มา แม้เวียงกุมกามจะรุ่งเรือง แต่ชัยภูมิในที่ลุ่มใกล้โค้งน้ำทำให้เกิดน้ำท่วมซ้ำซาก ในที่สุดพญามังรายจึงย้ายเมืองหลวงไปยังที่สูงขึ้นและสร้างเชียงใหม่ พร้อมการสถาปนาพระบุรีศรีนครพิงค์ เวียงกุมกามถูกฝังอยู่ใต้ดินหลายร้อยปี ถูกลืมไปในความทรงจำ จนกระทั่งการขุดค้นในปีพุทธศักราช 2527 เผยให้เห็นซากวัดกว่า 30 แห่ง เจดีย์ล้ำค่า และร่องรอยแห่งเมืองหลวงแรกของล้านนา ทุกวันนี้เวียงกุมกามคือ เมืองใต้ดิน ที่ยังมีชีวิต มีวัดร้างที่อนุรักษ์ไว้ มีรถม้าและรถรางนำชม นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติหลงไหล ซากเมืองที่เคยจมหายกลับกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ล้านนาอันยิ่งใหญ่ เวียงกุมกามไม่ใช่แค่อิฐเก่าหรือชื่อในตำรา หากคือบทเรียนของการสร้าง สลาย และการฟื้นคืน เรื่องเล่าจากช่อง The Buffalo เล่าเรื่อง ถ้าท่านชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ